รุกไทย YNJ นะครับผม เรามาเริ่มชมกระดานกันเลยนะครับ สีขาวขยับขุนไปเก็บครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเริ่มกิน สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวดันเบี้ยสกัดไว้ สีแดงเก็บขุนเข้าบ้าน สีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวกิน สีแดงกินคืน จากนั้นสีขาวขยับขุนหลบตากด ฝั่งสีแดงเอาเรือตาม สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงถอยโคน สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงใช้เรือ สีขาวใช้เรือกินคืน ฝั่งสีแดงขยับโคนกลับมาแลก สีขาวเอาเรือขึ้นไปจับม้า สีแดงกินโคน สีขาวโต้ตอบ จากนั้นสีแดงใช้เรือผูกม้า สีแดงขยับขุนไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ สีแดงเอาม้ากินเม็ด สีขาวกินม้า สีแดงกินคืน สีขาวจึงใช้ขุนไล่ สีแดงถอยกลับ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงดันเบี้ยเข้ามา สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยกินออกมา สีขาวใช้เบี้ยกินกลับไป สีขาวขยับม้าจับโคน สีแดงดันโคนบุกเข้ามา สีขาวใช้เรือจับเบี้ย สีแดงขยับขุนขยับโคนเข้าหาขุน จังหวะนี้สีขาวได้รุกคาดโคน สีแดงเสียจังหวะต้องจับขุน สีขาวกินโคน สีแดงจึงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวขยับเรือจับเบี้ย สีแดงจับม้า สีขาวกินรุก สีแดงเดินขุน สีขาวใช้เรือผูก สีแดงขยับหลบ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวถอยเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้เรือกินเบี้ยคว่ำ สีขาวกิน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สีขาวใช้เม็ดลุก สีแดงเดิน สิบสาม สีขาวปิดเกม ลุก จน